ข้อต่อไปนะคะเขาถามว่าข้อใดถูกอีกแล้วนะคะ ข้อ 1 ค่ะถ้าเกิดว่า A เป็น subset ของ B แล้วนะคะ สมาชิกของ power set ของ A จะน้อยกว่าสมาชิกใน power set ของ B จริงไหมคะ ถ้า A เป็น subset ของ B เนี่ย มันก็มีโอกาสคือ 1 คือ A เล็กอยู่ใน B ที่ใหญ่กว่า นี่คือเป็น subset เนาะ อีกแบบหนึ่งคือ A กับ B เป็นยังไงกันคะ เท่ากัน ถ้าแบบนี้ก็ถือว่า A เป็น subset ของ B ทั้งสองภาพ ถูกไหมคะ ดังนั้นเขามีโอกาสที่เท่ากัน ซึ่งถ้าเขาเท่ากันเนี่ยจำนวนสมาชิกใน power set เขาก็ต้องเป็นไงกันเหมือนกัน เท่ากันค่ะ นึกออกไหมคะ ถ้า A มีสมาชิก 4 ตัว แล้ว B ก็มี 4 ตัว นึกออกไหมคะ คือเขาเป็นเซตที่เท่ากันนะคะ เนาะเขาก็เป็น subset กัน เนาะ จะได้ว่าจำนวนสมาชิกใน power set ของเขาอะค่ะ ต่างก็เท่ากันถูกไหม คือเท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 ทั้งคู่ อย่างนี้นะคะ ดังนั้นข้อความที่ 1 ถูกไหมคะ ที่บอกว่าน้อยกว่า ไม่ถูกเพราะอาจจะเท่ากันก็ได้นะคะ ข้อนี้ตอบว่าผิด ต้องแก้เป็นอะไรคะ ที่ถูกต้องแก้ว่าไม่ใช่แค่น้อยกว่าอย่างเดียว อาจจะเท่ากันก็ได้นะคะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อความข้อที่ 2 ถูกหรือผิดคะ power set ของ A เนี่ย จะมีจำนวนสมาชิกเนี่ยมากกว่า 0 ไม่ว่า A จะเป็นอะไร เป็นเซตอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้า A มีสมาชิกแบบ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัวเนี่ย power set ของมันก็คือมีสมาชิกใน power set เนี่ยเป็นจำนวนของ subset ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย A มี 3 ตัวจำนวนสมาชิกที่ไปอยู่ใน power set ก็จะมี 2กำลัง 3 นึกออกไหม ถ้า A มี 3 ตัว สมาชิกใน power set ของ A ก็คือจำนวน subset ของ A ใช่ไหมคะ อย่างเงี้ย ถามว่าเขาบอกว่ามากกว่า 0 เสมอเลยไม่ว่า A จะเป็นอะไรอ๋อถ้างั้นมันมีโอกาสเป็น 0 ไหม มีโอกาสเป็น 0 ไหมมาดูเซตว่างกันเถอะ เซตว่างเนี่ยจำนวนสมาชิกมันเป็น 0 ใช่ไหม คือไม่มีสมาชิกอยู่ในเซตว่างนะคะ แล้วจำนวนสมาชิกของ power set ของเซตว่างนะคะ เซตว่างก็เป็นเซตชนิดหนึ่งถูกไหมถ้างั้นจำนวนสมาชิกมันเป็น 2ยกกำลังอะไรคะกำลัง 0 ค่ะ ซึ่งมีค่าเป็นอะไรคะ 1 ค่ะจำนวนยกกำลัง 0 มีค่าเป็น 1 ถูกไหม จะเห็นว่า power set เนี่ย ไม่มีอะไรต่ำกว่านี้แล้วค่ะ ต่ำสุดได้1เมื่อเซต ที่เอามาหา power set น่ะ เซตนั้นเป็นเซตว่าง นะคะจำนวนสมาชิกใน power set จะเป็น1มันคือ power set ของเซตว่างนะคะ ก็ดังนั้นข้อนี้ที่ตอบว่ามันต้องมากกว่า0เนี่ย ถูกไหมคะ มากกว่า0คือเป็น0ไม่ได้ว่างั้นเถอะ ใช่นะเพราะว่าต่ำสุดนี่ไงคะต่ำสุดเป็น1นะคะต่ำสุดเป็น1ดังนั้นข้อ2ตอบว่ามากกว่า0ถูกไหม ถูกค่ะข้อ2ถูก ต้องมากกว่า0เป็น0ไม่ได้ นะคะ ข้อ3ค่ะ A เป็นสับเซตของ A ก็คือที่แม่ชอบพูดว่าตัวมันเองเป็นสับเซตของตัวมันเอง ข้อความนี้ถูกต้องนะคะไม่ว่า A จะเป็นอะไร เนาะดังนั้นข้อนี้ตอบว่าข้อไหนถูกคะ2กับ3ขอควาย นะคะ2กับ3ถูกต้อง ต่อไปข้อ11ค่ะ ให้ universe เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะคะ A B C เป็นเซตไหนๆข้อไหนถูก ข้อกอไก่ union กันในวงเล็บ intersect กันข้างนอก นะคะ มา ใช่แจกแจงไหมนี่ ใช่แจกแจงไหม ไม่ใช่เนาะถ้าแจกแจงจะต้องออกมา2วงเล็บแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะเขาทำอะไร เขาไม่ได้สลับที่ A B C ยังอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาสลับวงเล็บ นะคะ จากซ้ายมือ A กับ B อยู่ด้วยกันเขาเปลี่ยนเป็น B กับ C มาอยู่ด้วยกัน ทั้งๆที่เครื่องหมายเหมือนไหมคะ อันหนึ่งหงายอันหนึ่งคว่ำแบบนี้ สามารถเปลี่ยนวงเล็บแบบนี้เขาเรียกว่ากฎการเปลี่ยนหมู่เปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะจะเปลี่ยนกลุ่มเปลี่ยนหมู่ได้ต้องเป็น union เหมือนกันหรือไม่ก็ intersect เหมือนกัน แต่ถ้าอันหนึ่ง union อันหนึ่ง intersect เนี่ย มาเปลี่ยนตามใจชอบไม่ได้ข้อนี้ผิด ขอไข่ค่ะ A intersect B ก่อน แล้วไปลบด้วย A intersect B แล้วไปลบด้วย C complement เป็นไงเลยคะ ให้นักเรียนใช้สมบัติของเครื่องหมายลบค่ะ หน้าลบหลังเปลี่ยนเป็นอะไรหนู หน้า intersect หลัง complement <coughs> ดังนั้นข้อนี้ หน้าคืออันนี้ค่ะ หลังคือทั้งอันนี้ ดังนั้นเปลี่ยนเป็นอะไรคะ ขออนุญาตไฮไลท์หลังนะ หลังคือทั้งอันนี้ นะคะ หน้าคือสีชมพูนี้นะ เห็นนะ หน้าลบหลังอันนี้เปลี่ยนเป็น หน้า intersect หลัง complement หน้าคือ A intersect B นะคะ intersect หลัง complement หลังมันมาแบบนี้ค่ะ เอาไป complement ค่ะ ได้อะไรคะ <coughs> complement แล้ว complement อีกทีกลับไปเป็น C ตามเดิม ใช่ไหม C ธรรมดา นะคะ ซึ่งมันเครื่องหมายเหมือนกัน intersect แล้วก็ intersect เอาวงเล็บออกได้เลยค่ะ ดังนั้นได้เป็นอันนี้ ถูกไหมคะ ข้อขอไข่ก็เลยถูก ข้อคอควาย มันมี complement อยู่ข้างนอกเห็นไหมคะ สามารถทำไงเข้าไปได้ เอา complement กระจายเข้าไปให้แต่ละตัว ใช่ไหมคะ มี complement อยู่แล้ว กระจาย complement เข้าไปกลับกลายเป็น A ธรรมดาจริงไหม แต่มันเป็น A complement แปลว่าผิดค่ะ ตัวแรกก็ผิดซะแล้ว เนาะ โอเคแหละ เครื่องหมายกลับให้ เจอ complement กลับเป็น เปลี่ยนจาก union เป็น intersect โอเค ถูก อันเนี้ยถูก แต่ไอ A B C เนี่ยผิด เนาะ เพราะมันเจอ complement มันก็เปลี่ยนเป็น A ธรรมดา ผิดนะคะ ข้ององูค่ะ A ไป intersect อันนี้ต้องแจกแจงแล้วแหละนะคะ แจก A เข้าไปค่ะ เป็น A intersect B เนาะ อ้าว ผิดสิ เห็นไหม มันต้องเข้าไปด้วยเครื่องหมาย intersect ค่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น union เฉยเลย ผิดแล้วค่ะ ข้อจอจาน จริงๆรู้แล้วแหละว่าตอบขอไข่เนาะ มาดูข้อจอจานอีกทีนะคะ อันนี้ทบทวนเนาะ การแจกแจงลบเนี่ยมันมีด้านหน้ากับด้านหลังจำได้ไหม ถ้าแจกแจงลบด้านหลังเป็นยังไงคะ แจกเข้าไปให้ A เป็น A ลบ C แจกเข้าไปให้ B เป็น B ลบ C นี่คือแจกลบเข้าไปข้างหลัง เนาะ แจกลบข้างหลัง เครื่องหมายระหว่างสองวงเล็บเป็นยังไงคะ ต้องไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ คือมันมาเป็น intersect ใช่ไหม มันก็ต้องเป็น intersect อย่างเก่า เพราะว่าการแจกแจงลบเข้าไปด้านหลัง เครื่องหมายระหว่างสองวงเล็บไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ดังนั้นข้อนี้ผิด เนาะ อ่ะ ไหนลองมาตอบแม่หน่อย ที่ถูกมันคืออะไร จะแจกแจงลบด้านหลังเนาะ เป็นอะไรเอ่ย แจกเข้าไป เป็น A ลบ C เอา C ใส่เข้าไปด้านหลังนะคะ แจกเข้าไปเป็น B ลบ C ใช่ไหม นี่นะ โอเค เป็น A ลบ C กับ B ลบ C เครื่องหมายแจกด้านหลัง จาก intersect เราต้องเปลี่ยนเป็น union ไหม ไม่ต้อง เพราะแจกด้านหลังมันไม่เปลี่ยน แต่ถ้าลูกแจกด้านหน้าเนี่ย ลูกลองดูมาแจกด้านหน้า แม่เป็น union บ้างนะแจกเข้าไปด้านหน้าเลย เป็นอะไรคะ A ไปลบกับ B นี่วงเล็บแรก เอาแจกอีกวงเล็บหนึ่ง A ไปลบกับ C เข้าไปด้านหน้าค่ะ แล้วสิ่งที่อยู่ระหว่างสองวงเล็บเป็นไงคะ คือเครื่องหมายนี้ แต่เอามาแบบ เปลี่ยนเครื่องหมายไหม ถ้าแจกด้านหน้า แจกลบด้านหน้าสำคัญมาก ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ แจกลบด้านหน้าต้องเปลี่ยนเครื่องหมายระหว่างสองวงเล็บนะคะ จาก union ต้องเปลี่ยนเป็น intersect ค่ะ จำได้แล้วเนาะ ดังนั้นข้อนี้ถามว่าข้อไหนถูกก็ตอบข้อขอไข่ถูกนะคะ อีกสักข้อไปเนาะ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ ข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้ทำยังไง เขาให้ A B C มา แล้วก็ให้ Universe มา แล้วก็ให้หาอันนี้คือหาตรงตัวเลยค่ะ ข้อนี้จัดว่าง่ายมากเลยเนี่ย หาตรงตัวเลยเนาะ แต่ว่าอันเนี้ย ถ้าตรงเป๊ะๆก็จะเสียเวลานิดนึง ไม่มากหรอกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาคิดหน่อย อันนี้มองเห็นตัวร่วมไหมคะ อะไรเป็นตัวร่วม C complement เห็นไหม แล้วมันร่วมด้วยเครื่องหมายอะไรคะ union union แล้วมันร่วมเข้าไปด้านหลังนะ ดังนั้นเดี๋ยวแม่ดึงตัวร่วมออกมานะคะ มันก็เลยเป็นวงเล็บของอะไรตัวที่เหลือ A กับ B เนาะ แล้วดึง union C complement ไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วข้างหน้า A กับ B นี่มันเป็นไงกันลูก มันต้อง intersect กัน จริงไหม เดี๋ยวเช็คดูว่าจริงไหม จริงไหม ก็เช็คยังไงคะ ทำกลับว่าที่ทำมาถูกไหม ถูกไหมนะคะ ก็ทำกลับ union เนี่ย แจกแจงเข้าไปเลย เป็น A union C complement ใช่นี่ แจกอีกตัว B union C complement ก็ใช่นี่ เครื่องหมายระหว่างสองวงเล็บก็เอามาจากสองตัว ใน intersect ก็ใช่ ก็แปลว่าเราทำถูกแล้ว ถูกแล้วนะ คราวนี้มาหาคำตอบของอันที่ว่านี้นะคะ A intersect B ได้อะไรลูก intersect คือส่วนซ้ำได้อะไรเอ่ย 2กับ3เนาะ2กับ3นี่ไง3เขียนดีกว่า แล้ว C complement อ่ะลูก แม่เขียนเนาะจะได้เห็นชัดๆ C complement ได้อะไร ก็คือนอก C ใช่ไหม complement คือนอก C ดูจาก universe เป็นหลัก นอก C มีอะไรบ้าง 0 ค่ะ ไม่อยู่ใน C ใช่ไหมคะ 3 ก็ไม่อยู่เนาะ มีอะไรอีก 7 ไหม 0 3 7 ไม่อยู่ใน C เห็นไหม นี่คือ C complement เอามาทำอะไรกันโจทย์สั่ง เอามา union กัน ดังนั้นคำตอบคือ union คือรวมค่ะ ก็คือ 0 2 3 7 ตอบข้อไหน ข้อกอไก่เลยนะคะ พอก่อนเดี๋ยวมาต่อเนาะ